ผมว่าคุณอาลำพาวคนเดียวเท่านั้นน่ะที่จะจบเรื่องนี้ได้ถ้าตามจากจดหมายไม่ได้เนี่ยแล้วจะให้ตามจากอะไรแบบนี้ถ้าเจอคุณอาวิไลลำพาคุณจักกับหนูพกุกก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่แน่สิเดี๋ยวคุณฉัดแล้วคุณฉัดบอกคุณอากับทวดอ่อนหรือยังเลือกเราเองครับว่าจะยอมจบแบบเงียบเงียบหรือจะชนกันจนอีกฝ่ายอยู่ในสังคมไม่ได้ การจะสื่อสารเรื่องทั้งหมดนี้ให้ผู้ใหญ่ฟังนะน่ยจะต้องรอบคอบมากๆพี่เพชรคงเตรียมการไว้หมดแล้วพอเธอดองไว้สามคนก็น่าจะพอแล้วมั้งนั่นสิเป็นผมก็หนักใจเหมือนกันเน่ะอยู่ดีๆก็โดนจับมั่นก็ใช่สิหรือจะให้คุยกับคุณรสคนแม่เขาล่ะไม่ได้แกล้งแล้วก็ไม่ได้พูดเล่นด้วยผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าไปคุยกับแอนนี่เนี่ยน่าจะง่ายแล้วก็จบสวยมากกว่าคุยกับแม่เขานะ รู้จักสิครับวัลัตเศรษฐเส,เสนีเพื่อนผมเองมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคนนี้ใครวรัลคัณชัน็ลากมากแบบเนี้ยแสดงว่ายังไม่โกรธมากถ้าให้พวกเราอธิบายฝ่ายคุณน่าจะดูไม่ดีเอกนะครับคุณจกักเป็นลูกผู้ชายพอ ไม่พูดเรื่องพวกนี้หรอครับผมก็อยากช่วยอยู่ครับแต่ใกล้วาระที่ต้องไปประจำการที่ยุโรปแล้วเอา,อางี้ต้องมีคนไปอยู่ช่วยฟังนันแล้วก็มีสแตนบายอยู่ที่นี่ด้วยให้มันสารภาพบาปก็บาปที่ไปก่อกวนพี่เพชรกับคุณฟ้าจนเขาต้องตามไปง้องกันถึงที่เชียงใหม่นี่ไง รู้ที่ดาวเขามาใกล้เดือนที่ดาวเขามาเกี่ยวเดือนจะไม่ละเลือไปใช่ไ้ม น้องจบม .6 เองนะไปหลอกเด็กอีท่าไหนคุณชัด